โซลความเคลื่อนไหวล่าสุดจากเกาหลีใต้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาคเอเชีย หลังจากกองทัพเปิดตัวขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ ไฮอันมู 5 ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เกาหลีใต้เคยมีมา ขีปนาวุธไฮอันมู 5 มีระยะยิงไกลกว่า 3,000 กิโลเมตร และสามารถบรรทุกหัวรบขนาดหนักได้ถึง 1 ตันทำให้หลายประเทศ ในภูมิภาคเริ่มจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเกาหลีเหนือจีนและญี่ปุ่นที่มองว่านี่คือจุดเปลี่ยนเชิงยุทธศาสตร์ในสมดุลอำนาจของเอเชียตะวันออก รัฐบาลเกาหลีใต้ระบุว่าการพัฒนาไฮอันมู 5 มีเป้าหมายเพื่อการป้องกันตนเอง และยกระดับขีดความสามารถในการตอบโต้ภัยคุกคาม จากเกาหลีเหนือที่ยังคงเดินหน้าทดสอบขีปนาวุธอย่างต่อเนื่อง นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงเตือนว่าการแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาคอาจร้อนแรงยิ่งขึ้น และไฮอันมู 5 อาจกลายเป็นชนวนใหม่ที่จุดประกายการแข่งขันทางทหารครั้งใหญ่ในเอเชีย